ก็เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีกับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเนาะ ขอไปที่อาจจะห่างหายไปนานเลยนะครับวันนี้เราก็มา อาจจะเป็นคลิปสั้นเนาะวันนี้เราก็มาเล่นเกมเข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์กันอีก เช่นเคยนะหลังจากที่ห่างหายไปอาจจะนานอยู่เนาะสำหรับเกมนี้นะครับนี่เป็นเกมเข็มขัดนะของมาสค์ไรเดอร์นะครับวันนี้เราก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นซีรีส์ของอันไหนนะครับนี่เป็นซีรีส์ของมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลเนาะนะครับ ตัวละครดับเบิลก็มีทั้งหมดเลย นะแต่ว่าเป็นอันแยกต่อจากอันเข็มขัดเนาะนี่ก็เห็นทั้งตัวทั้งเข็มขัดเลยนะครับ เรามาเล่นกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะครับ อันนี้เป็นการกดเนาะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะมีสองฝั่งนะครับ คือกด อาจจะกดได้ทั้งสองฝั่งเนาะนะครับ เราทำการแปลงร่างแล้วก็เปลี่ยนร่างนะครับ แต่ฝั่งเดียวกันก็ เป็นสองร่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะนะครับ ขออนุญาตไปเร็วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเข็มขัดก็ มันก็เหมือนกันเลยกับของเข็มขัดที่เคยเล่นไปเลยนะของดับเบิลนะครับ นะเป็นร่างนี้บ้างเนาะนะครับ ก็มีร่างนี้ด้วยเนาะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำให้เหมือนกันในหนังก่อนแล้วกันนะครับ นะก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะแต่จะ ใช้อาวุธอะไรไม่ได้เนาะนะครับอันนี้เป็นของพระรองนะ Excel เนาะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอาจจะดูแบบสั้นๆเนาะ นะเพราะมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ สามารถเปลี่ยนดวงตาได้เนาะนี่เป็นเข็มขัดอันเดียวนะครับ เข็มขัดอันเดียวก็อาจจะใช้อีกอันหนึ่งไม่ได้เนาะนะครับ มันก็อาจจะดูแบบสั้นๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะคลิปนี้ก็อาจจะดูแบบไม่นานเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าไปได้เร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะหมดทุกอย่างนั่นแหละนะครับ นะก็น่าจะหมดแล้วแหละเนาะเดี๋ยวเราไปท้ายคลิปเพื่อปิดคลิปนี้กันเลยนะครับ นะครับมันก็มาถึงท้ายคลิปแล้วเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้เขาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอไว้ได้จ้างห่างหายไปนานเนาะ นะครับแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์กันด้วยนะครับก็น่าจะใกล้แล้วแหละสำหรับวันสงกรานต์เนาะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับเกมนี้เนาะนะครับคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ